Guten Abend สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันค่ะ กินน่าอร่อยครัวจนสายแข็ง ปลาเส้นสวิตเซอร์แลนด์ ยำทูน่า ยำวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้น มาค่ะ มื้อเย็น ครัวไทยในต่างแดน ง่ายๆ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดน การกินอยู่ไม่ต่างกับเมืองไทยเท่าไหร่ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน ถนัดแบบไหน หลายคนเมืองไทยรับรู้ คนเมืองนอกก็ไม่ได้ต่างกับคนเมืองไทยเท่าไหร่หรอก กินการเป็นอยู่ กินอยู่ แล้วต่างกันที่ค่าของเงินอยู่คนละประเทศแค่นั้นเอง ประเทศพัฒนาประเทศด้อยพัฒนา ต่างกันที่ค่าเงิน ค่าครองชีพ ความเป็นอยู่ ไม่ต่างกัน ต่างแค่ภาษา วัฒนธรรม แต่การกินการอยู่ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ส่วนตัวกินได้ทุกแนว <laughs> แล้วแต่จะมีอะไรในตู้เย็น ทำกินเองค่ะ ทำกินเองถูกใจราคาถูกปริมาณ ตามชอบ